อืมเส้นเล็กน้ำตกครับผมวันนี้ น่ากินมากๆ ปรุงกันเลยครับผม โอ้โหของปนีกินเผ็ดมากครับ ใส่น้ำตาลไปครับผมขาดหวานครับสงสัยจะขาดหวานชีวิตนี้อ๋อใส่น้ำส้มด้วยครับผม หวานหวานเปรี้ยวๆ ตามด้วยน้ำปลาครับผม เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันเช่นเคยครับผม เส้นเล็กลูกชิ้นหมูหมักนะครับก๋วยเตี๋ยวบ้านๆครับผม อร่อยมากครับ ร้านนี้นะครับ ร้านป้าปุ๊นะครับ อ่าแถววัดโพนะครับหลังวัดโพครับผม มีโอกาสมาชิมได้นะครับ รับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม ไวๆลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับสองห่อนะครับนี่สุดยอดอันนี้ของลุงแอ๊กนะครับโอ้โหไม่รู้จะตะกาตะกามเป็น หิวมาจากไหนครับผม ใส่น้ำตกลงไปครับผม สีสันสุดยอดครับ มาปรุงกันเลยครับผม อันนี้ของลุงแอ๊กครับ โอ้โห จัดจานครับผม ตามด้วยน้ำส้มครับใส่ลงไป ลุงแอ๊กไม่ใส่หวานเช่นเคยนะครับก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าลุงแอ๊กอ่าเป็นคนที่หวานอยู่แล้วครับผม ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับผม โอ้โห สีสันพี่น้องเครื่องแน่นๆครับผม มาเด้อครับเด้อ น่ากินสุดๆครับผม นี่ไวๆสองห่อนะครับ ไวๆลูกชิ้นเนื้อเปื่อยครับผมเครื่องแน่นๆนะครับ ร้านนี้อร่อยมากครับผม
ป้ามีเหลืองแล้วนะ มีเหลืองเอาไหน สองถุงเลย
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวให้เขาเลยนะ
มากินก๋วยเตี๋ยวกับลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ
เส้นเล็กลูกชิ้นหมูเนาะ เดี๋ยวให้เขาเลยนะ
น่ากินมากๆครับผมรับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับ
ได้กินสักทีแล้ว
<laughs>